อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบสองเข้าหกสิบสามครับ
เข้าหกสิบสามนะครับเห็นบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน
เป็นโรคเบาหวานมายี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีตอนนั้นก็น่าจะสักสี่สิบนิดๆสี่สิบนะครับทราบครั้งแรกว่าเป็นโรคเบาหวานเพราะอะไรครับ
สี่สิบ สี่สิบ ครับ เพราะว่า <coughs> อาการที่เป็นเบาหวานเนี่ยคอจะแห้งมากเลย แล้วก็น้ำหนักลด
คอแห้งน้ำหนักลด
คอแห้งน้ำหนักลด
ตกใจไหมฮะ
ประการแรกเลยครับ ก็รู้สึกตกใจฮะเพราะว่าผม
เอ้ยแต่ผมน่าจะดีใจน้ำหนักลดนะโอ้โห
มันลด ผมธรรมดาน้ำหนักห้าสิบแปด
ครับ
ลดมาเหลือสี่สิบสองครับ ลดมาเหลือสี่สิบสองกางเกงฮะ เวลาใส่ต้องต้องรัดเข็มขัด
ในระยะเวลาเท่าไหร่ฮะหกสิบแปดหรือสี่สิบสองเนี่ย
ก็ช่วงแรกที่ผมรู้เลยครับ
ไม่กี่ไม่กี่วันเลยหรือเปล่าหรือว่ามันใช้เวลาเป็นเดือน
รู้ว่า ก็ ก็ใช้ ผมรู้อีกทีต่อเมื่อร่างกายผมลดผมเข้าหาหมอทันทีเลย
อืมอืมแล้วแล้วมีคอแห้งน้ำหนักลด
ครับ
ไปหาคุณหมอ
ครับ
คุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
ขั้นไหนฮะระดับน้ำตาลยังไงฮะ
ก็ก็ขั้นขั้นเริ่มต้นเลยครับ
เริ่มต้น
ครับ
ระดับน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
น้ำตาลก็ร้อยกว่าสองร้อยอยู่แล้วเราเงี้ยเริ่มเป็นเบาหวานฮะ
อ๋ออาจารย์ครับทำไมรุนแรงถึงขั้น ใกล้ไมค์นิดนึง
ครับ
อาการทำไมถึงถึงน้ำหนักลดลงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ในในในปริมาณเยอะงั้นนะครับ
ค่ะ เพราะว่า ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ไงคะ คือ
อืม
น้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างพลังงานให้กับร่างกายสร้างพลังงานให้เซลล์นะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าร่างกายไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลเข้าไปสร้างพลังงานได้ เซลล์แต่ละเซลล์ไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าไปสร้างพลังงานได้
อืม
เซลล์มันก็ห่อเหี่ยวตายไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เซลล์แต่ละเซลล์มันเริ่มหายไป มันเหี่ยวไป แห้งไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ
อืม
ที่บอกว่าคอแห้ง อันนี้คอแห้งแน่ๆ กระหายน้ำใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วปัสสาวะบ่อยไหมคะ
อืม
ปัสสาวะบ่อยครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้สาเหตุก็มาจากที่ว่าน้ำตาลในเลือดมันสูงนะคะ พอสูงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติของร่างกาย ร่างกายต้องพยายามขจัดน้ำตาลตัวนี้ออก
ครับ
ซึ่งปกติน้ำตาลเนี่ยเซลล์เอาไปใช้ แต่ตอนนี้เซลล์ใช้ไม่ได้เพราะน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ร่างกายก็ต้องขจัดออก ก็จะต้องขจัดออกทางปัสสาวะถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะฉี่บ่อย พอเราฉี่บ่อยเราก็ขาดน้ำ
อืม
มันก็ทำให้รู้สึกคอแห้งแล้วก็กระหายน้ำ
คอแห้ง ครับ
นะคะ สาเหตุที่ร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้ในคนเบาหวาน อันนี้ก็มีสาเหตุอาจจะมาจาก ถ้าพันธุกรรมเป็นแบบที่หนึ่ง แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบที่ว่าร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันไปเกาะกับ ไอ้ประตูที่น้ำตาลมันจะผ่านเข้าอ่ะนะคะคือปกติอินซูลินน่ะจะเป็นตัวนำน้ำตาลเข้า
อืมอืม ครับ ครับ
โดยอินซูลินเนี่ยจะไปเปิดประตูเซลล์ให้ให้นำน้ำตาลเข้าไป
อืม
ทีนี้ถ้าระบบภูมิคุ้มกันมันไปเกาะกับไอ้ตัวนั้นเอาไว้
ครับ
อินซูลินไปเคาะประตูยังไงมันก็ไม่เปิด
ไม่เปิด
น้ำตาลก็เข้าไม่ได้
เออ
อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่า เซลล์ไม่ได้รับ น้ำตาล
ครับ
ไม่สามารถที่จะมีพลังงานไปใช้ได้น้ำหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็ว
อืม ตอนนั้นปัสสาวะวันละกี่
ก็ เกือบทั้งวันเลยครับสี่ห้าครั้งอยู่ตลอดเลยครับ
สี่ห้าครั้งโอ้ก็ยังน้อยนะฮะก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะฮะเสร็จแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน้ำตาลเป็นเบาหวาน
ครับ ก็ ครับผม
ท่านให้ให้ทำยังไงบ้างครับ
ก็ให้ควบคุมอาหาร
อ่าคุมการนะฮะ
ควบคุมอาหารแล้วก็
กินยา
ทานยาตามทางโรงพยาบาลสั่งครับ
อือฮะก็ดูแล้วเหมือนกับจะเป็นพฤติกรรมทั่วไปของคนเป็นเบาหวานนะฮะก็คือควบคุมอาหารอย่ากินของหวานแล้วก็ให้เอ่อทานยา
ครับ ครับผม
ควบคุมระดับน้ำตาล
ครับ
นะครับก็ปกติดี
ปกติหลังจากนั้นผมก็รักษามา จนกระทั่งเป็นสิบยี่สิบปี
อืมอืม
มันน็อกเมื่อปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ต้อง ลูกต้องเอาส่งโรงพยาบาลน้ำตาลขึ้นเจ็ดร้อยสิบเอ็ด พอไปถึงโรงพยาบาลเข้าห้อง ฉุกเฉิน
ครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้ตัวแล้ว ก็นำผมเข้ารักษาเสร็จแล้วก็คุณหมอเขาออกมาบอกลูกที่ ไปส่งบอกว่าคุณพ่อนะห้าสิบห้าสิบ หลังจากนั้นผมก็ได้รู้จัก
ผ่านวิกฤตมา ออกจากโรงพยาบาล
ก็ได้รู้จักกับ
คุณณัฐเศรษฐ์
น้องณัฐเศรษฐ์ครับก็แนะนำผมว่าเรื่องเกี่ยวโรคเบาหวานเกี่ยวอะไรเนี้ย
ครับ
ผมเอาก็ไหนๆมันก็ อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็มีก็ลองขั้นสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าผมก็ทานยามาเยอะยาลูกกรใครว่าดีที่ไหนผมก็ซื้อมาทาน
อืม อืม
แพงถูกผมก็ซื้อมาหมดมันก็ไม่ดีขึ้น
ครับ อืม
พอมาเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาในวันที่เจ็ดไปหาหมออีก ก็ผมก็ไม่ทานของหวานนะครับน้ำมังคุดก็อาจจะจิบนิดๆหน่อยๆเขาไม่จิบมาก
ครับ
ไปหาหมอคุณหมอถามว่า ผมทำไมน้ำตาลเหลือร้อยสิบเมื่อวันที่เจ็ดมีนาเหลือร้อยสิบบอกว่าผมไม่ทำอะไรผมก็ยิ้มให้หมอเลยผมไม่อยากบอกหมอเพราะว่าถ้าพูดกับหมอแล้วมีปัญหาครับ
อืม เอ้า <laughs> พูดกับคุณหมอแล้วมีปัญหา
ครับ
เออ ก็คือล่าสุดเนี่ยเหลือร้อย
ร้อยสิบฮะ
คุณหมอให้ยาอะไรไหมครับ
ก็ก็ลดยา แล้วเสร็จแล้วผมก็ทดลองต่อไปอีกว่าที่คุณหมอให้อินซูลินผมที่ฉีด ตอนแรกผมก็ฉีดเช้า และเย็น ตอนหลังผมเลิกฉีดเช้าผมอยากทดลองตัวเอง เหลือฉีดเย็น พอตอนหลังผมอยู่พอมันเหลือน้ำตาลร้อยสิบผมก็เลิก
เลิกเอง
ฉีดทั้ง ฮะ
อ่า
เลิกเลิกลด ลดเหลือตอนเช้าอย่างเดียว
ครับ
อยู่ต่อไปอีกผมว่าทั้งเช้าทั้งเย็นผมไม่ฉีดแล้ว ผมใช้บิมอย่างเดียว
เจ็บ เออใครจะไปอยากชอบฉีดเออ
ครับผมไม่แต่ว่าผมก็ต้อง ใช้ตัวช่วยเป็นบางเวลาบางวัน
ครับครับ
นะเพราะว่าเราจะหยุดเลยกระทันหันไม่ได้
อืมอืม
เราก็ต้องใช้ตอนนี้ผมใช้ยาฉีดเย็นอย่างเดียว
ครับ
บางทีก็ อาทิตย์หนึ่งผมอาจจะฉีดสักสองครั้ง
อืมอืม
เพราะว่าผมบิมมันนี้อยู่ตลอดครับ
อืมไปหาคุณหมอไหมครับ
ก็รู้สึกว่า ก็ไปหาทุกสามเดือนครับ
ล่าสุดนี้ไปหาเมื่อไหร่ครับ
วันที่เจ็ดมีนานี่ครับ
ประมาณเจ็ดมีนาที่ผ่านมา
น้ำตาลเหลือร้อยสิบครับ
เหลือร้อยสิบแล้ว
หลังจากที่ผมผมไม่ได้ทานน้ำมังคุดนะแต่ทานนิดหน่อย
คุณหมอให้งดยา ให้ลดยาลง
ให้ลดยาลง
แต่ยังให้ฉีดอินซูลินอยู่
ให้ฉีดแต่ผมผมไม่ฉีด
แต่เจ้าตัวฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง
ครับ
ดื้ออีกแล้ว <laughs> อันตรายไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับ ก็ก็ ถ้าไม่ดูแลตัวเองบ่อยๆ มันก็จะไม่ค่อยหายเนาะมันก็จะไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ
ผมว่าต้องต้องค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับ
อืม
ประการแรกทีเดียวก่อนที่ผมจะลืมนะครับ คนที่เป็นเบาหวานแน่นอนนะนะต้องใช้ยาจากที่หมอให้อยู่แล้ว แล้วถ้าจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ต้องขอเน้นนะครับ ว่าใช้ควบคู่กันไปก่อน
ครับ
นะครับ แล้วจะลดยายังไงก็ค่อยให้หมอสั่ง
อืม
หรือหรือรู้สึกอย่างไรก็ก็ค่อยค่อยว่ากันอย่าอยู่ๆไปใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
Operation บิม ทานแทนยาทันที
อย่าท้าทาย
อย่าท้าทายครับ เพราะผลิตภัณฑ์ของเรามันไม่ได้รักษาที่ปลายเหตุนะฮะ
ครับ
ของเราจะค่อยๆดูแลอาการที่ต้นเหตุนะครับ
อืม
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่หมอให้นั้นเขารักษาที่ปลายเหตุแล้วก็ฉมังนะอย่างกรณีฉีดอินซูลินก็เหมือนกันนะอินซูลินก็ทำให้เขาเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ได้เลยทันที
ครับ โดยตรงเลยครับขอบคุณคุณชโลมและคุณณัฐเศรษฐ์มากครับขอบคุณมากครับ